Preview. Preview.
อ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอผมป๊อปวีระพลนะฮะ YouTube เด็กเก็บบอลดูสกอร์แล้วก็ทีเด็ดไปป๊อปทุกท่านเลยวันนี้วันแม่แห่งชาตินะครับก็ขอให้ทุกท่านคุณแม่ทุกท่านมีความสุขนะฮะใครที่ยังมีแม่อยู่ก็โชคดีจริงๆนะครับส่วนใครที่คุณแม่ไม่อยู่แล้วก็ขอให้รำลึกถึงท่านในวันนี้นะครับมีความสุขทุกๆท่านเลยนะครับอย่างน้อยๆเราก็ได้เกิดมาเป็น ลูกของคุณแม่นะฮะ นะครับ Happy Mother's Day ทุกท่านเลยนะฮะครับอ่ะเมื่อวานนี้ฟุตบอลก็เชลซีครับประสบความสำเร็จไปนะฮะนี่ยังแอบเซ็งอยู่เลยครับ ตามแช่งทุกทีมที่เล่นกับ บี อาร์ แอล ตามแช่ง ตามเชียร์ทุกทีมที่เล่นกับ บี อาร์ แอล ครับตอนนี้แค้นเนี่ยแค้นนี่ เซ็งเลยยิงจุดโทษบางทีนะการยิงจุดโทษมันก็แล้วแต่วันนะครับว่ามันมัน is your day or not นะครับคืออย่างย้อนกลับไปปี สองพันแปด อย่างเงี้ยแมนยูเจอกับเชลซีอย่างเงี้ยมันมันดูจะเป็นวันของเชลซีไปแล้วที่ ลองคิดดูว่าคนที่ชัวร์ที่สุดของแมนยูไนเต็ดก็คือคริสเตียโนโรนัลโดได้พลาดจุดโทษนะครับแต่สุดท้ายแล้วจอห์นเทอร์รี่แต่งปอกแขนกัปตันทีมวิ่งมายิง ลื่น แมนยูเป็นแชมป์นั่นนะจุดโทษบางทีมันก็เป็นซะแบบนี้นะครับส่วนสุดท้ายเกปา เป็นฮีโร่ของเชลซีเมื่อคืนนี้นะครับลงมา เปลี่ยนลงมาแล้วก็ทำให้ทีมเป็นแชมป์นะครับ อ่ะวันนี้มีบอลอีกเพียบเลยครับทั้งเอ่อ ยูโรปาลีกนะครับเจลีกแล้วก็ไชนีสซุปเปอร์ลีกบอลเตะกันเต็มเลยนะฮะผมไปที่ยูโรปาลีกก่อนแล้วกันครับวันนี้มีสองเกมที่น่าสนใจครับ เอ่อมีเซนต์จอห์นสโตนเจอกาลาตาซารายแล้วก็เซลติกเจอยาบโรเนกนะครับผมไปที่เซลติกก่อนแล้วกันสองทีมจากสกอตแลนด์นะครับเซลติกเจอยาบโรเนกเกมแรกในเซลติกชนะมา สี่สอง แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะไม่ต้อง เต็มที่ ในการที่บุกไล่ถล่มคือตัวจริงลงอยู่แล้วแต่ผมกำลังจะมองว่าวันนี้ ถ้าเข้าไปดูนะครับใน ดูสกอร์ ดอท เน็ต จะเห็นว่า เออเซลติกต้องชนะสองประตูผมว่ามันอาจจะเยอะไปนะครับเพราะฉะนั้นผมมองวันนี้อาจจะต้องอยู่ยับโรเนกนะครับตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับยับโรเนกอาจจะเสมอหรือแพ้เต็มที่ลูกหนึ่งนะครับไปที่ตีหนึ่ง เอ่อเอ่อทีมจากสกอตติชพรีเมียร์ลีกครับทางเซนต์จอห์นสโตนครับเจอกับ เอ่อกาลาตาซารายนะครับเกมแรกเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับถือว่ากาลา เสียเปรียบเล็กๆเพราะเดี๋ยวนี้ตอนนี้ไม่มีเอ่อ away goal แล้วนะครับมองว่า ด้วยความเก่าครับกาลาตาซารายน่าจะเอาตัวรอดได้ในการไปเยือนสกอตแลนด์นะครับเซนต์จอห์นสโตนเป็นทีมระดับกลางๆประมาณแอสตันวิลล่าของพรีเมียร์ลีกเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมองว่ากาลาตาซารายจะใช้ความเก่าฮะในการ ปราบเซนต์จอห์นสโตนได้ครับตีหนึ่งวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นยูโรปาลีกสองคู่ผมให้กาลาตาซารายและยาบโลเนกครับ ส่วน ฟุตบอลไชนีสซุปเปอร์ลีกวันนี้ไปที่ปักกิ่งกัวอันเลยครับเจอชุนไทย นะครับปักกิ่งกัวอันชนะแน่นอนแล้วก็เจลีกครับบิ๊กแมตช์ เอ่อโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเจอนาโกย่าแกมปัสคู่นี้อาจจะเสมอกันบิ๊กชนกันไม่มีใครเป็นผู้ชนะนะครับเพราะฉะนั้นเจลีกเสมอไชนีสซุปเปอร์ลีกไปที่ปักกิ่งกัวอันส่วนยูโรปาลีกยับโลเนกกับกาลาตาสลายครับสี่คู่ที่จัดไป YouTube เด็กเก็บบอลดูสกอร์แล้วก็ทีเด็ดไปป๊อปนะฮะขอบคุณครับ